ขอเจริญพร ญาติโยมสายบุญทั้งหลาย ที่ได้ติดตาม การพัฒนาวัดสามพราน ภาพที่เราเห็นอยู่เฉพาะหน้าขณะนี้ เป็นองค์หลวงพ่อพุทโธภาวนา พระประธานองค์ใหญ่ นะซึ่งได้รับการบูรณะเรียบร้อยแล้ว นะซึ่งขณะนี้ ก็อยู่ในช่วงของการที่ กำลังพัฒนาบริเวณ ชั้นบน นะภาพที่เห็นบรรยากาศขณะนี้เป็นคณะศิษย์จิตอาสาพัฒนาวัดไทยเมียนมา วันนี้ได้มา ช่วยกันเป็นจำนวนถึง สี่สิบชีวิตนะ มาช่วยกัน พัฒนาวัด นะในการได้ ล้างพญามังกร นะ ซึ่งเริ่มจากนู่นโยมนะเมื่อเช้า นะรอบแรกขึ้นไปล้างในปากพญามังกร นะในบริเวณปากพญามังกรลิ้นพญามังกร แล้วก็ล้างลงไปตามลำตัวพญามังกร ตั้งแต่ชั้นที่สิบเจ็ดจนถึงชั้นที่หนึ่ง นะแล้วก็ขณะนี้ ล้างในตัวตึกอาคาร ปู่พญามังกร นะก็จะเริ่มตั้งแต่ชั้นที่สิบเจ็ดแล้วก็ไล่ลงไปตามบันไดชั้นต่างๆนะบันไดชั้นต่างๆอ่าซึ่งขณะนี้ก็ จิตอาสานั้นก็ได้ดำเนินการช่วยกันล้างขี้นก นะเพื่อเตรียมพร้อมในการที่จะเปิดวัดในวันที่ยี่สิบหกก็คือวันมาฆบูชา นะก็เจริญพรญาติโยมท่านใด จะมาร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้ช่างบอกว่างงเหลือเกิน กับชีวิต นะวันนี้น้ำน้ำกับไฟเป็นของ ของที่คู่กันมากนะโยมนะ อ่า ช่างบอกว่า ไม่รู้หลวงพ่อจะให้ไปอยู่วิมานชั้นไหน นะขณะที่ลูกหลานฉีดน้ำ อันนี้ก็ช่างเชื่อมบันไดใหม่นะโยมนะเนี่ยเนรมิตบันไดใหม่แล้วนะโยมนะ แต่ยังไม่เสร็จนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังติดตั้งบันได สวยงามนะ อันนี้ อ่างามเนี่ยคือบันไดแต่ช่างไม่หล่อเอาจะเลยโยมนะ <laughs> เออเพราะว่าช่างขึ้นมาเนี่ย หน้าดำคล้ำเครียด เนื่องจากว่าอากาศข้างบนเนี่ย ลมมันแรง นะตอนนี้การแปลงบันไดขึ้นสู่วิมานชั้นที่สิบเจ็ดเนี่ย นะก็อย่างที่พวกเราเห็นฉะนั้นใครมาก็จะขึ้นลงสบายกว่าเดิม นะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นกัน นะปกตินั้นเดือนละหนึ่งครั้งถึงสองครั้งในการช่วยกัน นะวันนี้น้องๆคณะศิษย์จิตอาสาก็มาช่วยกันอย่างนี้ตอนนี้ ส่วนหนึ่งนะกำลัง ใช้เครื่องดับเพลิงกำลังฉีดไล่ลงไปตามตัวตัวพญามังกร แล้วก็จะไปรวมพลังกันอยู่ชั้นหนึ่ง นะอยู่บริเวณชั้นหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะโยมนะตอนนี้ก็ท่านผู้ที่จะมา กราบมาไหว้ที่ พญามังกร นะก็จะสามารถมา ติดทองได้นะโยมนะ ซึ่งขณะนี้พระราชกุมาร แล้วก็พระอินทร์พระนางสุชาดาพุทธมารดา นะตอนนี้ทางวัดเรานั้นก็ได้ขัดตกแต่งใหม่เพื่อจะได้ดำเนินการให้ พวกเรานั้นสามารถนำแผ่นทองมาติดได้ นะนำแผ่นทองมาติดได้ นะ เสียงดังนั้นคือเป็นการส่งเสียงกันนะโยมนะเพราะว่า การทำงานนั้นต้องส่งเสียงบอกกล่าวกันเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือสื่อสาร ก็มาร่วมบุญกันได้นะก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ ปรารถนาอยากจะมากราบมาไหว้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ วัดสามพรานเราก็ขอเจริญพรได้ เริ่มเปิดในวันที่ยี่สิบหกกุมภา นะตรงกับวันมาฆบูชานะ ให้ให้มาเช้าเย็นกลับนะโยมนะยังไม่รับนอนยังไม่รับบวช นะเพราะว่ายังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดอยู่ นะจึงต้องระมัดระวังนะก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะโยมนะ นี่ก็ ลักษณะของ ขี้นกนะขี้นกขี้ค้างคาว เด็กๆก็จะค่อยๆไล่กวาด ถ้าจะให้ลงท่อเลยไม่ได้นะโยมนะถ้าลงท่อเลยเนี่ย มันก็จะทำให้ท่ออุดตัน อ่าฉะนั้นในเบื้องต้นก็จะดำเนินการอย่างนี้ อ่าแล้วก็ข่าวดีข่าวดีสำหรับท่านผู้ที่เดินทางมายังวัดสามพราน ต่อไปนี้หลังจากที่ขึ้นมาชั้นที่สิบหกนะ ก็สามารถนำแผ่นทอง นะมาติดพระราชกุมารน้อย พระอินทร์แล้วก็พระนางสุชาดา นะแล้วก็ฐานดอกบัว นะฐานบัวแล้วก็พระพระแม่ พุทธมารดานะโยมนะสามารถที่จะ มาติดทองได้ ซึ่งทางวัดเราก็ ดำเนินการในการขัดสีเก่าออกแล้ว นะเพื่อเหมาะกับให้ท่านทั้งหลายสามารถที่จะมาติดแผ่นทองได้ นะ เด็กๆลูกหลานก็จะช่วยกันอย่างนี้นะโยมนะ ปกตินั้นทางวัดเราก็จะล้างเดือนละสองครั้ง นะเดือนละสองครั้ง ตอนนี้ก็ เหลือการปีนป่ายในการขึ้นไปล้างตามซอก ของหลังคาที่เป็นสถานที่นกนอน ท่านใดอยากได้บุญก็น้อมจิตน้อมใจมาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะ อ่าลูกหลานได้อุทิศตนเพื่องานของพระศาสนา ถวายปู่พญามังกร นะทุกๆเดือนก็อย่างนี้แหละโยมนะ แต่เราก็ขาดเครื่องไม้เครื่องมือ อ่าท่านใดอยากถวายเครื่องอัดฉีดก็แจ้งมานะโยมนะบางที เครื่องอัดฉีดเนี่ยสำคัญที่สุดเลย นะเพราะว่าบางที เครื่องอัดฉีดเราไม่ ไม่มีเวลาเราเนี่ยก็ต้องปีนป่ายจาก ที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูง บางทีก็อันตรายแต่ถ้าเรามีเครื่องอัดฉีดเราก็สามารถใช้เครื่องอัดฉีดค่อยๆฉีดล้าง แต่อันนี้ต้องปีนป่ายขึ้นไปอย่างนี้นะอันตรายก็เกิดขึ้นได้ นะเพราะว่าการ ฉีดน้ำตากแดดนานๆบางทีก็หนาวนะโยมนะ หนาวสามารถเป็นไข้ได้แล้วก็ หนาวสะบั้นโดยเฉพาะชั้นที่สิบเจ็ดเนี่ยลมก็แรง นะ ตอนนี้ก็เน้นตามจั่ว หลังคาตามซอกหลังคา นะเพราะเนื่องจากว่า นกนี่เข้าไปนอนอยู่ ไปเกาะอยู่ แล้วก็ทำให้มี ขี้นกนะ เราก็ค่อยๆทำไป บางทีมันมันมันเข้าไปไม่ถึงนะโยมนะแรงน้ำเราก็ได้แค่เปียกธรรมดาถ้าเราได้เครื่องอัดฉีดเนี่ย ก็จะเบาแรงคณะทีมงานที่ทำงานมากๆนะแต่ตอนนี้เครื่องอัดฉีดของอาตมานั้นเนี่ย อ่าสองตัวไหม้ไปแล้วโยมเพราะว่าใช้มาในระยะอยู่ที่ประมาณสี่ปีห้าปี นะ ใครอยากได้บุญก็ นำเครื่องอัดฉีดมาถวายนะโยมนะ อะไรลูกไอ้ตรงไหนขี้นกเยอะๆจี้ใส่เลยลูก ตามช่องนั้นน่ะ จับดีๆนะลูก อะไรมิอูจะขึ้นนู้นเหรอ จับดีๆนะลูกจับดีๆนะ จับดีๆ นะขณะนี้ก็ดำเนินการล้างตามบริเวณชายคา จับดีๆนะลูกนะอันตรายนะไอ้ หลังคาไม่แน่นนะ เออนั่นแหละ อ่าถูเข้าไปเลยลูก เอาเท่าที่ได้ลูกเอาเท่าที่ได้
ညညအဲ့ဒါကျွန်တော်ယူမှာညညဒီပိုက်ကဒီမှာဟိုပေးမယ်ကိုစောပြဥကိုပေးမယ်ရပြီရပြီဟိုဟိုဒီမှာလာရေပိုက်
นายเอาสายยางให้น้องมันกระทุ้งกระทุ้งใส่ตรงไหนที่เป็นขี้นกเลยลูกเออ
ဟဲ့ရေပိုက်ရေပိုက်ရေပိုက်ဟိုဘက်ကိုပေးမမခင်ဗျားရေပိုက်ဒီလိုအေးအေးအေး
นายลองขัดดูซิหรือดำๆนี่ออกไหม
ဟိုအဝတ်အဝတ်တိုက်မဲ့အဝတ်ဟိုမှာလေကားတယောက်ကြိုင်ပေးတာတိုက်မဲ့အဝတ်ပဲ
จับดีๆนะลูกจับดีๆนะ
အေးအေးဒီဒီဒီမှာဒီမှာတိုက်မဲ့
อ่ารวมด้วยช่วยกันนะโยมนะ น้อมจิตน้อมใจอนุโมทนา ตอนนี้มีอู นะตัวแทน ตัวแทนพี่น้องชาวกะเหรี่ยง นะ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงอยู่ทางเมืองพระอาง นะ พี่น้องชาวเมียนมาเผ่ากะเหรี่ยง นะกำลังดำเนินการในการขึ้นถู นะนี่ก็ได้รับการสนับสนุนจากคณะดับเพลิง คนสิบเก้า นะวันนี้ได้มาช่วยกัน ล้างกุฏิพญามังกร นะร่วมกับคณะศิษย์จิตอาสาไทยเมียนมา คณะไทยเมียนมานั้นเนี่ยมาจำนวน ห้าสิบชีวิต คณะ ดับเพลิง คนสิบเก้า นะมาจำนวนยี่สิบชีวิตวันนี้นะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาวัดก่อนที่จะเปิดวัดในวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะก็ขออนุโมทนา ท่านทั้งหลายที่มาร่วมด้วยช่วยกัน นะในการได้ใช้เครื่องอัดฉีด เครื่องดับเพลิงนะชนิดเป็นเครื่องตั้ง นะ พอได้ฉีดได้ล้าง แต่ตรงนี้หน่อยลูก เนี่ยเนี่ยตรงอันเนี้ยถ้าถ้ามันเป็นคราบจี้จี้นิดหนึ่งนะลูกนะ นะตอนนี้ส่วนคณะศิษย์จิตอาสา วัดไทยเมียนมานั้นก็ ช่วยกันไล่กวดน้ำหลังจากที่ทำความสะอาดลงมาจากชั้นที่ สิบหกและสิบเจ็ดนะโยมนะตอนนี้ก็ กำลังดำเนินการ ความสามัคคีอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็เกิดขึ้นที่นั่นนะโยมนะ